RPM Network Present.
โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Victory Cast นั่นเอง รายการที่ทำให้คุณเรียนรู้สิ่งใหม่พร้อมพวกเราครับ อยู่กับผม Victory Cat ครับผม ก็วันนี้นะครับผมเราก็จะไม่ได้มารีวิวหรือว่ามา cast เกมอะไรทั้งนั้นนะครับผมวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันครับผม ซึ่งเป็นของนะครับผมพัสดุนะครับผมของเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมที่ผมเนี่ยได้เป่าประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มของ Victory Cast ใน Garena เนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะผมว่าของเนี่ยผมสั่งไปแล้วสั่งตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับผมแต่ว่าเพิ่งมาได้วันเสาร์นี้เองนะครับผมซึ่งส่งแบบ EMS ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่ารวดเร็วนะแต่ว่าใช้เวลาเกือบ6วันเลยทีเดียวนะครับผมในกล่องนี้ครับผมเป็นในส่วนของ หมอนนะผมเขาในตารางเขาบอกว่าหมอนนะผมเป็นหมอน TNT นั่นเองนะครับผมซึ่งพอแกะออกมาแล้วเนี่ยความกว้างของหมอนเนี่ยจะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรครับผมส่วนความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรครับผมส่วนความสูง ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะผมว่าจะ 20 เซนติเมตรหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอแกะด้านล่างได้ไหมโอเคครับผมตอนนี้เราก็มานั่งข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าด้านบนเนี่ยพื้นที่ไม่พอนะครับผมเอามาเดี๋ยวเราจะเอากรรไกรเนี่ยนะครับผมมาทำการเฉือนเจ้า เชือกพวกนี้ออกก่อนนะครับผม มือเดียวนี่มันลำบากจริง มันตัดไม่ได้วะ <laughs> อ้าวมันมีเชือกให้แกะนี่หว่ากูก็โง่เหลือเกิน ได้แล้วครับผม โถ่ทำไมมันแกะยากจริงๆ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมือนะครับผมรู้สึกว่าผมขอเปลี่ยนมือจริงๆ ขอใช้ด้านขวามือครับผมผมว่าด้านขวามือเนี่ยน่าจะโอเคกว่า มันยากลำบากจริงฮะโอเคโอ้โหออกแล้ว มันยากลำบากจริงอย่างที่ผมพูดนะฮะ โอเค เอ้ยอันนี้มันหลายเส้นจังวะ โอเคครับผมเปลี่ยนมามือด้านขวานะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เชือกมันก็ออกไปแล้วนะผมเดี๋ยวเราเอาเชือกออกก่อน โอเคมา โอเคผมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมเดี๋ยวเราใช้ในส่วนของ กรรไกรนะผมทำการชำแหละ ชำแหละกูชำแหละยังไงดีวะ นี่กัน อุ้ย <laughs> โคตรซาดิสเลยเรา ก็เฉือนมันไปเรื่อยๆครับผมแหมชิวๆเรา ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะฮะ แหมมันยากมันเย็นเหลือเกิน ขอใช้พลังครับผม ได้แล้วได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว ถ้าเกิดผมแกะแบบไอ้นี่ได้เลยไหมผมขออนุญาตแกะ มันแน่นหนาเหลือเกินครับผมมันแน่นหนาจริงๆโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าสามารถเปิดกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมด้านในรู้สึกมีอะไรด้วยแหละ มีอะไรเนี่ยนี่คือ อาหารเสริม <laughs> มีเสริมอาหารด้วยนะฮะโอ้โห มาเป็นกล่องเลยครับผม เดี๋ยวนี่เรามาดูมุมนี้กันนะผม นี่คือเป็นมุมแนวตั้ง นะฮะเอ้ยแนวนอนหรือเปล่าวะแนวตั้งแนวตั้ง ว้าวเห็นแล้วผมเห็น TNT แล้วโอ้พระเจ้าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะผม โอ้ TNT TNT เย้ไม่มีอะไรเลยวะ <laughs> ไหนเรามาดูคู่มือมีอะไรไหมผมคู่มือบอกแต่ น้ำมันมะพร้าวนะฮะผมโอ้โห ว่านหางจระเข้นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ในส่วนของ โอ้โหแม่งแพงจังวะ370เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผมน่าจะเป็นพวก เสริมภูมิต้านกระทานนะฮะโอ้โหถือว่าเราเก็บมันไป มาไปเลยครับผมเราไม่ต้องไปสนใจมาแล้วนะผมมาดูในส่วนของ TNT กันดีกว่า Yes sir โอเค TNT นะครับผม เป็นหมอน TNT ถือว่านิ่มอยู่นะนิ่มอยู่โอเคผมเดี๋ยวเราจะทำการแกะมันนะฮะ นี่โอ้โหน่าดูจากสัญลักษณ์น่าจะมาจากทาง จีนเลยนะครับผมไม่จีนก็ไต้หวันไม่ไต้หวันก็ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ส่วนมากน่าจะเป็นเจแปนเพราะว่าเจแปนทำในรูปแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันออกมาแล้วครับผมโอ้โห โอ้ยนิ่มนิ่มนิ่มอยู่นิ่มอยู่โอ้จอร์ดนี่อะไรครับ นี่น่าจะเป็นทางบริษัทนะครับผมที่เขาได้ทำการสร้างนะครับผม มอนโซนเหรอโมโซนหรือเปล่าอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผม ปึ๊บเอ้ยเจ๋งอยู่โอเคครับผมถือว่ายังนิ่มอยู่นะยังนิ่มอยู่กดได้ไหมกดได้ไหมกดได้ โอเคนะผมโอเคกลิ่นหอมไหมเนี่ย หอมอยู่หอมอยู่นะผม yes sir TNT นะผมไปวางสุ่มสี่สุ่มห้านี่เดี๋ยวระเบิดเอานะฮะ โอ้นิ่มอยู่ครับผมนิ่มอยู่นะผมโอเคนะครับผมโอเคโอเคยังถือว่าเฟี้ยวอยู่ ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับผม TNT เอาเราขึ้นไปวางไว้ข้างบนดีกว่า นะครับผม โอเค ว้าวเฟี้ยวอยู่นะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการสินค้าชิ้นนี้นะผมซึ่งถือว่าเป็นสินค้าชิ้นแรกของผมเลยทีเดียวนะผมที่ผมเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะผมส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนไว้ที่หน้าเว็บนะครับผมโอเคก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ